อ้าวสวัสดีครับ เมื่อกี้แบตหมด มือถือแบตหมด มีใครคุยไหมเนี่ยเฮ้ย test ครับ โอเค อ่าสวัสดีครับ เมื่อกี้แบตหมดนะครับผม ก็เรียบร้อยไทยตกรอบอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ <laughs> ตกรอบสมบูรณ์แบบ แพ้อินโดเอ้ยเสมออินโดสองสองนะครับ เสมออินโดก็เท่ากับแพ้แล้วนะครับผม แล้วก็มาเจอกับ ยู เอ อี อันนี้ก็ยากอยู่แล้วก็แพ้ไปสามหนึ่งนะครับ แล้วก็มาต่อกับ ทีมมาเลเซียก็หวังว่าจะชนะนะครับผม ก็กลับมาแพ้ หนึ่งศูนย์ อย่างไม่น่าแพ้อีกแล้ว ไอการรับผิดชอบเราก็ไม่รู้ว่าใครยังไง แต่ก็อยากให้ทางโค้ชนิชิโนะคุมต่อนะครับ แหมไม่มีใคร ไม่มีใครคุยต่อเลย เซ็งกันใช่ไหมเนี่ย ไทยตกรอบ <laughs> คราวนี้ก็มาต้องมาลุ้นเอเชียนคัพแทนนะครับผม ลุ้นเอเชียนคัพ อ้าว ตรงนี้แชทไม่ขึ้นเว้ย เออ เมื่อกี้แชทไม่ขึ้น เออ เจอแชทแล้ว จบที่สี่ไป เพย์ออฟ ไหมครับพี่ เพย์ออฟ ที่ครับน้อง <laughs> มีน้องถาม เพย์ออฟ เอ อะไรนะ เอเชียนคัพ นะครับ ไทยต้องไป เพย์ออฟ ที่เอเชียนคัพ นะครับผม ก็ยังไม่รู้เจอใครด้วย มีน้องอะไรพรสยามบอกคุมต่อไงพี่ โอ้โห เดี๋ยวรอคนสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้บอลมาแล้วนะครับ บอลยูโร ฝรั่งเศสกับทีมชาติเยอรมันนะครับ อ่าคุยกันได้นะครับผม รอคนคุยด้วยอยู่เนี่ย พูดถึงรูปเกมของมาเลเซียกับทีมชาติไทยก็ ถือว่าสูสีนะครับวันนี้ สูสีเลยทีเดียวชี้ขาดกันที่ลูกจุดโทษนะครับ เป็นเบอร์สิบเอ็ดยิงนะครับผมอะไรโมฮัมเหม็ด อัลชีตอะไรนี่แหละ เมื่อกี้แบตหมด <coughs> เรียบร้อยตอนนี้ก็ตีสองแล้วนะครับอ้าว มีน้องบอกเกมรับพลาดทั้งเกมครับพี่ เกมรับก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่มันก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ <laughs> ก็ยังเจาะซ้ายอยู่เหมือนเดิมนะทางมาเลเจาะซ้ายไทยก็เข้าได้เหมือนเดิม อะไรผม เอฟ ซี น้องคนนี้น่าจะ เอฟ ซี โค้ชนิชิโนะนะครับ อืมไทยเล่นดีขึ้นนะครับตั้งแต่เอาเจริญศักดิ์วงกรลงมานะครับ โอ้โหสปีด หลบหนีได้อย่างดี แต่ก็เสียด้วยที่ไทย เล่นไม่ดีเองด้วยนะครับ ธนวัฒน์ก็ ยังไม่ได้มาตรฐานที่ดี จริงๆลูกยิงที่ อะไรอ่ะ ยิงผ่านเสาสองนะครับที่สุพนัท อะไรอ่ะหลบบอลให้ลูกนั้นจริงๆควรจะเข้าไปแล้วนะครับ เออแต่มันไม่เข้า หลายๆจังหวะมาเลก็ยิงไม่ค่อยเข้าวันนี้มาเลก็เล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผม ไปไปมาๆไทยก็เล่นไม่ดีหนักกว่ามาเลด้วย <laughs> อ่ะสรุปตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดูว่าโค้ชนิชิโนะจะยังไงต่อนะครับ จะได้คุมต่อ ไปลุยอาพาทีมชาติไทยไปลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม ต้องมาดูข่าวพรุ่งนี้นะครับว่าโค้ชหรือว่าสมาคมฟุตบอลเขาจะว่ายังไงกับโค้ชนิชิโนะนะครับ แต่จากที่รู้ข้อมูลมา สัญญาของโค้ชนิชิโนะรู้สึกว่าน่าจะจบ ช่วงเอเชียนคัพนะครับผมช่วงศึกเอเชียนคัพนะ สัญญาของเขาสองปีนะครับผม มีน้องบอกมาเลส่วนมากจะมาเจาะทางแบ็กซ้ายทีมชาติไทยครับ เขาก็ต้องเจาะตรงนั้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าแบ็กขวาไทยเก่งนะครับผม อะไรนะนฤบดินทร์ก็ได้ที่ตองโดก็ดีนะครับ ส่วนทางซ้ายนี่ธีราทรเบอร์หนึ่งนะครับผมธีราทรไม่อยู่ก็เรียบร้อยเลย น้องบอกชัดชัย เอ็ม วี พี ครับ เสียจุดโทษจะโทษแค่ <laughs> มันไม่เกี่ยวนี่ไอ้ตาคนนี้ ไม่ได้ปล่อยเขาหลุด เข้าไปเองชัดชัยวันนี้เซฟดีมากนะครับผมแต่เสียที่จุดโทษอันนี้ถือว่า ถือว่าโมฆะนะครับผมลูกลูกจุดโทษไม่ไม่นับไม่นับไม่ไม่นับในเกมนะครับ แต่ภาพรวมฉัตรชัยเล่นดีนะครับ ไปต่อไม่ได้ต่อให้ กำลังใจแกเหมือนเดิมครับ อืม จริงๆเกมมันก็อยู่ที่โค้ชแหละครับ แต่ว่าโค้ชก็ต้องเลือกนักเตะที่ดีด้วยนะครับผม หมายถึงว่า เลือก ตามเกมตามตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าในมุมมองคนดูก็รู้สึกว่า เออร์เนสโตก็ยังเอาลงอยู่ <laughs> โอ้ยเออร์เนสโตนี่ หมายถึงเราดูเขาก็ไม่ได้เล่นแบบ ฟอร์มจัดจ้านแบบว่าชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ทางเออร์เนสโต ทางโค้ชนิชิโนะก็แล้วก็เอาลงอยู่นะครับ ส่วนสุพนัทกับอดิศักดิ์ก็ฟอร์มปกติ ธนวัฒน์ในมุมมองของพี่ก็ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าแต่ แต่สื่อหลายๆที่เขาก็โอ้โหยกระดับทีมชาติไทยอะไรประมาณนี้ แต่จากที่ดูรูปเกมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะยกระดับทีมชาติไทย ถ้าธนวัฒน์ต้องเล่นแบบว่า เหมือนเป็นตัวบัญชาเกมเลยนะ หมายถึงแบบบัญชาเกมพาเกมลุกเกมรับไอเกมลุกแบบว่า อะไรคมจัดชัดเจนเลยประมาณเนี้ย หลุดมาเป็นยิงหลุดมาต้องเข้าอ่ะ แต่อันนี้เหมือนเหมือน จบสกอร์ไม่ลงอ่ะ จบสกอร์ไม่ลงเรื่องก็งานก็เข้าสิครับ <laughs> หลุดไปยิงไม่เข้านี่ พอเขายิงเข้ามาก็เรียบร้อยเลย มีน้อง manager สองบอก เศร้าในวันนี้ ต้องมีสักวัน <laughs> ที่จะเป็นของเราเนี่ย ผมยังงงอยู่ทำไมยุคที่ปิยพงษ์ซิโก้เราไม่ได้ไปบอลโลกครับ อืม ต้องบอกว่าพี่ไม่ทันยุคปิย พี่ไม่ทันยุคปิยพงษ์นะครับผมพี่ทัน ยุคซิโก้ ยุคซิโก้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ จะฟอร์มฟอร์มประมาณนี้นะครับผม ได้เอเชียนเกมก็เป็นได้ที่สี่นะครับผมเอเชียนเกม ครั้งที่สิบสามที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนไทยได้ที่สี่เอเชียนเกมที่อินชอนนะครับผม ที่ อะไรอ่ะ นัดทีมชาติไทยเจอเกาหลีใต้อะแล้วก็ กองหลังเกาหลีใต้ใช้มือปัดนะครับผม กรรมการเห็นชัดๆแต่ไม่เป่าเป็นจุดโทษ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะชัดยิ่งกว่า เอช ดี อีก ยังไม่เป่า พี่ดูทันตอนที่ปิยพงษ์ ผิวอ่อนเล่นช่วงอะไรนะ เล่นช่วงแบบ ท้ายของการค้าแข้งแล้วนะครับ แต่เขาก็ถือว่าเขาเล่นเก่งมาก ยิงคมแน่ๆอะไรเงี้ย โค้ชซิโก้ก็โอเคนะครับผมช่วงนั้น แต่ช่วงดีมทีมของโค้ชซิโก้ตอนที่เล่นอยู่เขาก็ ถือว่าเป็นเจ้าอาเซียน ได้แชมป์ซีเกมบ่อยมากนะครับ มีน้องอะไรเนี่ย วายุพักบอกว่าคืนนี้นอนไม่หลับแน่เลยครับพี่ พี่ได้ดูไฮไลท์เวียดนามมาเลไหมครับ เวียดนาม โกงกองหลังมาเล เออ ดูภาพช้าแล้ว จังหวะนั้นรู้สึกบอลส่งมาจากกองกลางของของเวียดนามนะครับ มาให้แดนหน้า น่าจะเป็นเหงียนวันต่วนนะครับผม เหงียนวันต่วน จะหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับ แต่เจ้าตัวล้มลงไป ดูภาพช้ายังไงมันก็กองหลังมาเลไม่ได้ไปเข้าสกัดฟาวอะไรนะครับ แต่พอเหงียนวันต่วนล้มไปกรรมการเป่าให้เฉยเลยครับ <laughs> เขาเรียกว่าจุดโทษทิพย์นะผมจุดโทษทิพย์ <laughs> จุดโทษทิพย์ อือหือ จุดโทษทิพย์เลย ดูดูซ้ำดูซ้ำๆก็ยังงงอยู่ว่าจุดโทษได้ยังไงนะครับ มีน้องถามว่า คัดบอลโลกยุคซิโก้ยังเล่นอะไรอ่ะ ยังเล่นเราตกรอบยังไงครับ ที่จำได้ตอนนั้นปี สองพันสอง นะครับผม ล่าสุดที่ไทยไม่ใช่ล่าสุดเดี๋ยวก่อนก่อนล่าสุดที่ไทยเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายมั้ง ช่วงโค้ชยุคซิโก้เขาก็ได้ไปคัดเลือกตอนนั้นน่าจะ สิบ ทีมสุดท้ายนะ แต่จำไม่ได้ว่าเจอทีมอะไรบ้างนะครับ ไทยก็เข้ารอบสิบทีมสุดท้าย ไปแข่งอะไรอะ ฟุตบอลเอ่อฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบเอ่อสิบทีมสุดท้ายปี สองพันสอง นะครับผม ตอนนั้นญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็น่าจะตัดเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นมั้ง เขาก็เลยเหลือเป็นสิบทีมสุดท้ายนะครับ ไทยก็ไม่ได้ไปบอลโลก ถ้าไทยเข้าที่หนึ่งหรือที่สองก็น่าจะได้ไปนะครับผมรอบสี่ทีมสุดท้าย แต่โอกาสของไทยน่าจะดีกว่าช่วงยุคโค้ชซิโก้นะครับ ที่เจอญี่ปุ่นซาอุกับ ยู เอ อี ในปี สองพันสิบแปด อันนั้นก็ถือว่าเล่นดีมากๆ แต่ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปตอนไหน ไม่รู้ว่าได้ไปตอนไหน รู้แต่ว่าก็คงต้องเล่นให้ซ้อมให้มันเข้าขากันเหมือนทีมชาติเวียดนามนะครับผม ทีมชาติเวียดนามถือว่าเล่นกันเข้าขากันมากๆเลยทีเดียว เขาน่าจะซ้อมกันมานานและโค้ชปาฮังซอก็น่าจะตบกระบาลไว้ <laughs> น่าจะตบกระบาลเยอะอยู่นะครับผม โค้ชเกาหลีใต้ส่วนมากก็จะชอบตบกระบาลนะ <laughs> แหมถ้าซ้อมไม่ดีเล่นไม่ได้ก็ตบอย่างเดียว อันนี้ฟังเขามานะไม่เคยเห็น แต่เคยเห็นนานแล้ว รู้สึกจะเป็นเกาหลีเหนือนะครับ โค้ชด่าแบบ <laughs> เสียงดังมากแล้วก็เหมือนจะใช้แบบรองเท้าตบหัว โอ้โห แบบอะไรอะ คุมทีมโหดมากนะครับ ถ้าทางตอนนี้ทีมชาติไทยถ้าจะยังให้ทางโค้ชนิชิโนะคุมต่อก็ ตอนนี้ทางโค้ชนิชิโนะก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าใครเล่นอะไรเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้ามาเล่นในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ถ้าฟอร์มยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผม ถ้าตอนนี้เราก็ยังถือว่าอนุโลมได้นะครับ แต่ถ้าไปเล่นในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพก็น่าจะไม่รอดนะครับ หมายถึงถ้าฟอร์มยังเป็นอย่างนี้อยู่ ถ้าไปรอบคัดเลือกเอเชียนคัพแล้วฟอร์มไม่ดีไปกว่านี้ก็น่าจะไม่ไม่ได้น่าอยู่แล้วแหละครับ ทางโค้ชนิชิโนะ มีน้องพิมพ์มาเดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่ง มีน้องพิมพ์มา ผมดูพวกอาหรับเน้น อะไรอ่ะ เน้นซ้ำบอลเหรอ ดีมากแบบยิงให้โกปัด บอลเข้าหน้าเท้า ตามสูตรเราจะต้องมีสไตล์ที่ชัดเจนบ้างแหละ ตอนนี้เหมือนเขากำลังค้นหา Thailand Way กันอยู่นะครับ ตอนนี้ Thailand Way ทีมชาติไทย มีอะไรนะ บอกโครงการมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังหากันไม่เจอเลยนะครับ Thailand Way แต่ถ้าในมุมมองพี่ที่ดูบอลมา เรื่อยๆนานนมมาแล้วนะครับ Thailand Way ควรจะเล่นคล้ายๆสเปนนะครับ <laughs> ควรจะต่อบอลแล้วก็เจาะเข้าทะลุช่องให้เล่นง่ายๆนะครับผม ไม่ควรอยู่ทางกาบซ้ายกาบขวาแล้วเปิดเข้าไปหม่งนะครับ ไอ้เล่นบอลแบบนี้ไทยจะสู้เขาไม่ได้นะครับผม ถ้าไปเจอกับยุโรปนะครับ เพราะว่ากองหน้าไทยก็ไม่ได้ตัวใหญ่ ไม่ได้แบบตัวสูงมากอะไรอย่างเงี้ย ไปเล่นแบบว่าพวกยุโรปก็เล่นยากนะครับ ไปจะไป ไปกราบซ้ายแล้วเปิดเข้ามาเพื่อ เพื่อหม่งทำประตู เล่นอย่างนั้นเล่นยาก แต่พอโค้ช โค้ชไทยเป็นชาวยุโรปก็ชอบให้เล่นอย่างนี้นะครับผมเปิด จากกราบซ้ายกราบขวาเข้ามาให้หม่งนะครับ ทางที่ดีน่าจะเป็น อะไรอะเล่นแบบคล้ายๆสเปนนะครับผม อะไรมีน้องบอกเลยน้ำท่วมที่ลาว ไม่รู้เหมือนกัน อืม ตอนนี้บอลยูโรมาแล้ว เดี๋ยวไปดูบอลยูโรก่อนดีกว่า ให้น้องๆไปดูบอลยูโรนะครับ ยังไม่นอนกัน <laughs> ไม่รู้เปิดเทอมกันหรือยังเนี่ย เดี๋ยวดูบอลยูโรก่อนนะครับ ฝรั่งเศสเจอเยอรมันแล้ว อันนี้ถือว่าหยุดโลกนะครับ คู่หยุดโลกบิ๊กแมตช์ <laughs> ของไทยก็หยุดโลกนะครับ ก็หยุดไปแล้วตอนนี้เรียบร้อยสาม สามนัดก็ แพ้หนึ่งเอ้ย เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับผมทีมชาติไทย ก็ขอบคุณที่ดูนะครับไลฟ์นี้นะครับผม เดี๋ยวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปดูบอลยูโรก่อนก็ ให้น้องๆไปดูบอลยูโรกันด้วยนะครับ นานๆจะมาทีนะครับผมยูโร อันนี้ก็ขอบคุณที่ดูครับ ขอบคุณที่ดูลาไปก่อนสวัสดีครับ